สวัสดีค่ะสวนสวยด้วยมือเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาขยายพันธุ์ฤาษีผสมนะคะ ช่วงนี้ฤาษีผสมหน้าหนาวนะคะ เขาจะสวย เขาจะชอบฤดูหนาวนะคะฤาษีผสม เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะเตรียมกิ่งพันธุ์นะคะ กิ่งพันธุ์ที่เราเตรียมมาก็คือจะเป็นกิ่งที่ค่อนข้างจะแก่นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าฤาษีผสมที่เราจะนำมาเพาะชำเนี่ยนะคะ ว่าเป็นกิ่งที่แก่แล้วก็สังเกตได้ง่าย ๆ ค่ะ กิ่งฤาษีผสมก็จะมีลักษณะขึ้นเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ขึ้นเหลี่ยมชัดเจนแบบนี้นะคะ นี่ เราจะเอามาให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีเหลี่ยมนะคะ แต่ถ้าเป็นส่วนยอดก็ยังจะไม่มีนะคะ การชำกิ่งต้นฤาษีผสมนะคะทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ดูวิธีการนี่ค่ะเราก็เตรียมดินมาเลยค่ะ ดินนี้นะคะที่เราหมักเตรียมไว้แล้วนะคะ ดินที่เราหมักเตรียมไว้ก็จะมีดิน1ส่วน ปุ๋ยมูลสัตว์1ส่วนนะคะขุยมะพร้าวละเอียด1ส่วน แล้วก็ ใบก้ามปูอีก1ส่วนนะคะผสมรวมกันแล้วก็หมักทิ้งไว้1อาทิตย์เหมือนเดิมค่ะ เราก็ได้ดินมาแล้ว เราใช้ไม้นะคะ จิ้มนำลงไปนะคะ เราจะไม่ใช้กิ่งของต้นฤาษีผสมจิ้มดินลงไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ ขอบตรงที่เราตัดเนี่ยค่ะ เกิดอาการช้ำนะคะ ก็จะทำให้เขางอกรากยากหรืออาจจะเน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นการปักชำ ต้นไม้นะคะ ก็ควรจะใช้ไม้นะคะ ใช้ไม้จิ้มดินลงไปให้เป็นรู แล้วก็ ใช้กิ่งพันธุ์เนี่ยค่ะ วางลงไปตรงรูที่เราจิ้มนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ดินกลบนะคะ กดเบาๆนะคะ พอให้ดิน แน่นนิดนึงนะคะ คือไม่ให้ กิ่งพันธุ์ล้ม เสร็จแล้ว เราก็รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มๆเลย ตอนนี้อาจจะ กิ่งอาจจะยังทรงตัวไม่ได้นะคะ เราก็ต้อง คอยพยุงเขาไว้ก่อนนะคะ เราชำทีแรกนะคะ กิ่งเขาอาจจะยังทรงตัวไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องช่วยเขานิดนึงนะคะ โดยใช้ไม้นะคะ ประคองนะคะ แล้วก็เสียบลงไปที่ดินข้างๆกับต้นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะ ช่วยประคองต้นไม้ของเรานะคะ ให้ตั้งตรงแบบนี้นะคะ เราก็ช่วยเขานิดนึง เพราะว่าเขายัง อ่อนแออยู่ เดี๋ยวพอรากเขาเดินแล้วเขาก็จะตั้งลำต้นขึ้นมาเองนะคะ เราไม่ต้องกลัว ส่วนนี้คือตัวอย่างนะคะ ก็คือชำไว้แล้ว 1 อาทิตย์นะคะ 1 อาทิตย์แล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขาแข็งแรงแล้วนะคะ แข็งแรงแล้วก็รากเดินแล้วค่ะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ จะให้ดูชำไว้แล้ว 1 อาทิตย์รากเดินทะลุก้นกระถางเลยนะคะ ทีนี้เราจะพามาดูตัวที่เรานำมาปักชำไว้ในดินนะคะ ก็คืออายุการปักชำประมาณ 1 อาทิตย์เหมือนกันกับที่เราชำไว้ในกระถางเล็กๆนั่นนะคะ เราจะมาดูนะคะว่ารากเขาเดินดีหรือยังนะคะ ผ่านไป 1 อาทิตย์เราถอนขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่โอ้รากเขาเดินเยอะเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็นำไปลงกระถางใหญ่หรือว่าตรงที่เรา ต้องการจะปลูกได้เลยนะคะ อันนี้เป็นฤาษีผสมอีกพันหนึ่งนะคะ คล้ายๆหางประกัดเลยค่ะ สวยมาก ตอนนี้ก็คือเขายังไม่ได้ออกแดดนะคะ ก็คือเราเอามาปักชำไว้ในร่มก่อน เขาก็อาจจะสียังไม่ได้จัดจ้านเท่าไหร่นะคะ แต่พอถ้าเขาแข็งแรงแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไป ให้ออกแดดนะคะ ออกแดดให้เขา ได้มีสีที่สวยงาม นี้เรามาดู ฤาษีผสมแบบแคระนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์เล็กนะคะ พันธุ์เล็กนี้ปักชำไว้พร้อมกันเลย ปักชำไว้2กิ่งนะคะ รากก็น่าจะเดินเหมือนกัน โอ้ เจ้าตัวเล็กนี้รากเดินดีมากค่ะ รากเดินดีมากเลย สวยด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสีเขายังออกไม่เต็มที่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เราจะพามาดูตัวนี้นะคะ ที่เราได้การทำการชำน้ำไว้นะคะชำน้ำไว้นี่จะเป็นในส่วนของใบนะคะ ใบของต้นฤาษีผสมนะคะ ก็จะมีอยู่ 2-3 ใบอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าผ่านไปประมาณ1อาทิตย์แล้วเขาจะมีรากงอกออกมาหรือเปล่านะคะ ถ้ามีรากงอกเราสามารถรอให้เขารากเยอะแล้วก็แข็งแรงแล้วนำไป ปักชำได้เหมือนกันนะคะนำไปปลูกได้เลยเหมือนกันค่ะ มีรากนะคะ มีรากเล็กๆทุกอันเลยค่ะ กล้องอาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ว่า มองเห็นแล้วนี่มองเห็นว่ามีรากนะคะ ก็จะมีรากเล็กๆโผล่มานะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะนี่อันนี้ก็มีรากนะคะ กล้องอาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ว่ามีรากทุกใบเลยค่ะ ใบเล็กรากเล็กรากยาวรากสั้น ปนกันไปนะคะ แสดงว่าเราชำใบก็ได้นะคะ ต้นฤาษีผสม สวยมากค่ะ